บัดนี้มีลูกค้าเนาะครับเนาะเพิ่นสั่งเป็นอ่ำเสือครับ เดี๋ยวสิได้จัดไว้เลยอ่ำเสือสวยๆนี่ปาดเลย นี่ครับใส่ส่วนนี้นะครับเนาะเอามาอ่ำที่จริงเอาไปย่างก็แซ่บเด้ส่วนนี้ นี่ครับ เวลาสมมุติสิย่างเนาะมันสิเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เบิ่งได้วิธีการหั่นเสือเด้อบ่าวบอยสิบอกครับ สำหรับผู้ใดซื้อไปรับประทานเอง นี่ครับมันสิเป็นชั้นไขมันจั่งซี้เราบ่ต้องไปห่วง เราบ่ต้องไปห่วงไอ้บักพร้าวครับผม เพราะว่าไอ้ตัวมันเปลวนี่คันเราเอาไปย่างครับ หั่นออกมาแล้วเอ้ยย่างออกมาแล้วแข็งกันเบิด แต่ว่ากินดิบนี่บ่กินบ่แซ่บครับทางนี้ เนี่ยครับ บัดนี้คันเราไปย่างปึ๊บแม่นบ่มันก็สิหดเข้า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 ก็เหลือประมาณนี้ก็สิเท่ากันพอดีครับแล้วเรามาหั่นจั่งซี้มันจะสวย นี่ครับหั่นเลย หั่นเลยบ่ได้มันสิบ่ถูก
มันสิไกลโพด
นี่ครับหั่นตรงนี้แหละหั่นให้มันถูกดิครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะมาหั่นแนว ตัดขวาง นี่ครับหั่นเป็นตอนจั่งซี้ครับ แล้วเราก็เอาไปต้มเด้อบัดนี้เด้อหั่นแบบนี้แล้ว ต้มให้มัน นึบๆบ่ถึงกับเปื่อยแต่ว่าก็ยำง่ายๆครับคันมันเป็นเนื้อสดหรือว่ามัน สุกบ่ถึงอะครับเปื่อยบ่ถึงมันก็สิ หยาบ แต่ว่าคันมันอั่น เปื่อยหลายมันก็สิเละมันก็สิบ่แซ่บครับผม ต้องเอาพอดีพอดีการคุมไฟกันกะเวลากันหมั่นสังเกตหมั่นตักมายำเบิ่งเรื่อยๆครับผม เพราะว่าเนื้อของงัวแต่ละตัวมันบ่คือกันนะครับเนาะห่าเที่ยงัวน้อยงัวใหญ่มันใช้เวลาในการตุ๋นบ่คือกัน ผู้ใดอยากเฮ็ดแดดเดียวก็ได้เฮ็ดได้คือกันครับนี่แหละครับเอาตอนแบบนี้แหละไปหมักบางๆบางๆนี่หมายถึงเคียงครับบ่แม่นซอยบาง แล้วก็เอาไปตากครับคราวหนึ่งแดดประเทศไทยนี่อย่างจังเลย ตากไว้จักชั่วโมงหนึ่งนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ครับเอาไปย่างไปทอด สุกแล้วจั่งเอามาหั่นแบบนี้ก็ได้ อ๋อครับเสร็จสรรพเรียบร้อยโอ้ได้หลายเติบครับ เอาไปต้มครับบัดทีนี้ ปึ๊บปึ๊บ เนื้อสดเหนียวติดเคียง ในการเลยครับ อ่ะตั้งที่ ต้มซื่อๆซื่อๆนี่แหละครับบ่ต้องปรุงบ่ต้องหยังบ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่ตะไคร้บ่ต้องใส่ใบมะกรูดอิหยังครับบ่คาว บ่เหม็นบ่สาบ แล้วก็มีรสชาติในตัวครับ เมื่อต้มได้ที่แล้วน้ำบกลงตอนนี้ที่แรกเราใส่น้ำเครื่องหม้อน้ำบกลงเหลือหนึ่งในสามนี่ รสหวานสิออกมาความหอมของเนื้อสิออกมาสายเนื้อนี่ ถูกใจแน่นอนครับผม รอรอครับลูกค้ารายนี้เป็นออเดอร์เป็นซื้อกลับบ้านครับผมเดี๋ยวเพิ่นมารับ เอาครับท่านผู้ชม เสร็จสับเรียบร้อย ตุ๋นได้การได้ที่แล้ว หดลงเหลือเท่านี้แหละครับ นี่หอมๆเลย ทีเด็ดทีเด็ดเลยครับ บัดตอนนี้เราก็สิเอาไปอ่ำครับผม จัดชุดอ่ำเลย เอาเหยาะน้ำน้ำหน่อยหนึ่ง หอมตะลบอวนเลยครับ ไม่คาวไม่หืน ไม่สาบครับผม มาเริ่มปรุงกันเลยครับ ใส่บักนาวลงไปครับ บ่ได้ใส่ขมนะครับเนี่ยอ่ำเนี่ย ใช้เปรี้ยวเปรี้ยว จำแรงมาจากอ่ำเป็ดแล้วครับ ไม่ได้จำลองจำแรงนะครับนะ ใส่ พริกป่นครับรสจัดแนงหน่อยนะครับเพื่อเพราะว่ามันสีไม่เลือดอยู่ ต้องจัดจัดหน่อย พริกป่น คั่วนี่ครับคั่วไม่ไหม้หอมคั่วสุมือเลยนี่ยังหอนๆอยู่นี่ <laughs> ชูรสครับนิดนึง ใส่น้ำปลาครับ เบิดพอดี ใส่หนึ่งขวดเลย โคเลโคเลครับ เอาเลือดมาใส่ครับบัดที่นี่ จุ่มล่วงจุ่มล่วงไปเลย อุ่นแล้ว
สดเนาะ
สุดยอดเลย สดโกโกกนี่โอ้ยขาดขวดแล้วนี่ ใส่หอมครับบัดที่นี่ หอมแดง ครับ หอมแดงหอมป้อมหอมบัวครับผม ใส่ลงไปครับ ตัวเสียบครับท่านผู้ชม สุดยอดเลย ว้า อ่ำเสือร้องไห้ครับผม อันนี้เพิ่นสั่งใส่ถุงกระบาดนะครับเนาะ รอลูกค้ามารับครับ จะได้ก็ฝากต้อนนี้ด้วยครับเด้อท่านผู้ชม ร้านซอยถี่คาเฟ่ ครับผม อันนี้เป็นอยู่ในครัวเฮาครับฝากติดตามทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับเนาะ
พี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ อ๋อโอเคโอเค